3 อาชีพจบใหม่ แต่รายได้หลักแสน 1. กลุ่มนักขาย นักขายไม่ว่าคุณจะเป็นขายของออนไลน์ขายของใน TikTok ขายของในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ นักขายนี่มี potential หรือมีศักยภาพที่จะหารายได้หลักแสนต่อเดือนได้ง่ายๆ ถ้าคุณรู้หรือว่าขายเป็น กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มฟรีแลนซ์เฉพาะทาง อย่างเช่นถ้าคุณมีความรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอ การตกแต่งภาพกราฟิก คุณสามารถรับเป็นงานฟรีแลนซ์ควบคู่กับงานประจำ หรือทำฟรีแลนซ์เฉพาะทาง รายได้ณตรงนี้มีโอกาสสูงมากที่จะมีรายได้เป็นหลักแสนแสนต่อเดือนนะคะ อาชีพพวกนี้จำเป็นแล้วก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาทุกคนต้องใช้ฟรีแลนซ์เฉพาะทางเป็น outsource หรือเป็นอาชีพเสริม กลุ่มที่ 3 จะเป็นนักขายอสังหาฟรีแลนซ์หรือนายหน้าอสังหาไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือ full time กลุ่มนี้มีศักยภาพสูงมากที่จะหารายได้หลักแสนต่อเดือนง่ายๆเลย คุณจะมีรายได้จากการปล่อยเช่าอสังหาหรือขายอสังหาให้กับลูกค้ารายได้ตรงนี้จะมี potential หรือจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่คุณจะมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือน ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Coach Supha Luxury Estate ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ